สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจอดที่ชานชาลาที่1ครับรถด่วนครับเบอร์ที่84นะครับต้นทางฝั่งสุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ รถที่84นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ทำเวลาดีเช่นเคยนะครับมาถึงบ้านโป่งก่อนเวลาออก10 นาที ก็รอยาวเลยคลิปนี้ก็ตัดจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ